เก็บไว้ทั้งหมดเป็น5 เหรียญ
300
ลองดูนะชอบอะไรก็บอกนะ ราคาเบาบาง ก็ลองต่อดูครับอาจารย์
พี่ศักดิ์เปิดเท่าไหร่นะ สัก7เนี่ยเหรอ เปิดไป 1,700
แป๊บนึง 7,000อ่ะเท่าเขาต่อเลยผมขอเพิ่มอีก 1,500 เอีก 1,500 8,500 แล้วกัน นะ
ได้
อันนี้ มาจากไหน
โน่นในกรอบผมเปิดเขาไป1,000อะบอก
อ๋ออุ้ย
ผิดป่ะผิดราคาป่ะพี่
อันนี้มันผิดราคาอันนี้ เมื่อกี้นี้จริงๆอาจารย์อันนี้ผมเปิดหลายตังค์เนาะ
อาจารย์
โทษทีจริงๆเพราะว่าผมวางไว้โทษที แทนน้องเขาด้วยเนาะ อันนี้ผมพอดีว่าผมกำลังไปเดินหายางวน เนาะอาจารย์เนาะ จัดเก็บให้พี่ศักดิ์หน่อยดิ
แต่ของอยู่ที่วัดมันผ่านอีกเยอะนะไม่ใช่ว่าน้อย
ก็เขาต่อไว้เท่าอาจารย์
เพราะเขาเอามาเนี่ยเขาเอามาไม่หมด
นะ
สัก7
อาจารย์ผมแบ่งให้อาจารย์ไปนะ
ไอ้เหี้ยเลทเงินออกจากวัดมาพอตอนหลังมาเป็นเลทตะกร้าหมดแล้ว
นี่ผมเก็บเลย
ครับผมได้ครับ
เออ เรียนแบบ
เรียนแบบกลาง
เพราะอาจารย์นก
ตอนกลางตอนแรกไม่มีเนื้อเงินเลยตอนหลังว่าทำเนื้อเงิน
เออ ตอนนี้เงินแล้วไอ้เหี้ย
ไม่รู้สองไม่ได้ ก็300
อาจารย์นกเขาดูแลอยู่
ครับผม
ไม่
ครับ โอเคครับผมถูกต้องขอบคุณครับ เฮงๆรวยๆครับอาจารย์
ตั้งแต่ รุ่น ทำ เลข
แต่ว่าไอ้เนี่ยแหวน
แต่ก็ว่ามะพร้าวพูดกันมีสัจจะก็คือเราไปตอนที่เราไปสั่งจองไม่ต้องกลัว
ลองดูนะมีอะไรถูกใจนะครับราคาแบ่งเบากันนะ
ทุบทิ้งเลยก็พูดเป็นสัจจะเป็นอย่างนั้น20ไม่เอาไม่มีสัจจะ
จานนี้เท่าไหร่
อันนี้เหรอ ผมเปิดก็ดูว่าเนาะเอาว่าผมเปิดตามสภาพขององค์พระผมแล้วกันนะ ถ้าอาจารย์ชอบใจก็ว่ากันตรงที่ผมเปิดเอา
ซื้อแรกก็ดีแล้ว
ด้วยความชอบนะ
พี่พ่อไปเท่าไหร่
ผมเปิด 150,000 องค์นี้ครับ เพราะว่าองค์นี้ได้ผ่าน งานใหญ่มาแล้วเพียงแต่ว่าเขาต่อผมดาวลงเยอะมาก เนาะ
แต่ว่าความเรียนที่มา ตั้งนานก็หมดแล้วนะพอซื้อต่อขายเข้าพื้นหมดเลย
พอดีต้องขออนุญาตทีนึงเพราะว่าน้องเขา เนาะ
แล้วเรียนดังกลางก็เชื่อพี่ไหม เส้นเดียวพี่ก็ไม่เคยขายเลยนะ แม้แต่เส้นเดียวแม้แต่พันยังไม่เคยเลยนะไม่เอาเลยนะ
ครับไว้โอกาสหน้าเนาะอาจารย์นะค่อยมาแวะชมกันเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เส้นเดียวไม่ได้วาง
ผมเอามาอยู่เส้นนึงตอนนั้นแต่ไม่ได้เอาที่วัดนะไม่เอากับหลวงพ่อคูณ อันนั้น ไม่เอากับหลวงพ่อคูณวัด
โอ้โหเล็กปานีหวัดดีจ้าหนู
น้าเดินอยู่อย่างนู้น
อ๋อเหรอก็ไม่เห็นสะกิดบอกกันบ้างเลยนะ องค์นี้ต้องช่วยพี่ศักดิ์ดูแลหน่อย เพราะมันพระเธอเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ศักดิ์ถึงว่าพี่ศักดิ์จะตรวจสอบอีกหน่อยนึงแต่ไม่มีเวลาในการตรวจสอบ
ได้ 22อ่ะ
เส้นที่ไหนมันทำมาทีหลังพอพี่จำหน่ายวัตถุมงคลมี999คือที่มีเดียดเส้นหนึ่งตอนนี้ยกวงจะโบเลยมีสักกล้อง
อ่ะเดี๋ยวพี่ศักดิ์ดูแลรับผิดชอบวันนี้ ยอด 1,000 บาท
ทดสอบทดสอบ
ครับ
น้ำมันค่าตรงค่าโต๊ะ
ครับ
โอเค นี่เลย
ไม่เอานี้ก่อนได้